แค่ไหนเท่านั้น ดูได้จบไหม
ไม่จบหรอก
จบชีวิตเนี่ยแหละการละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว
ณหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ไม่ใช่และโลกเห็นเห็น
<laughs> ปีคศสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ด มีไอ้หนูสองคน <laughs> ไปเถอะ
นี่
ยังไม่ไปอีก
อ้าวแล้วเมื่อกี้บอกให้ดู นี่ต้องซื้อที่นี่เท่านั้นนะถึงจะมีนะเนี่ยฉากเนี่ย
อ่า
แต่ว่าเนี่ยจะกดสูตรไม่ติดเห็นไหมนี่คือตลับที่ซื้อที่นี่อ๋อ
ยังไม่ได้กด ลุย นี่เขาจัดการล่างเอง เอ้าไม่เอาเอ็มอีก
ไม่เอาผมต่อให้
โอเค โอเค
อ่าเขาไม่เอาด้วย
โอเค อือหือ อือหือ โชว์เหนือ ไม่ตกสะพาน อือหือ
มันเหนือยังไง <laughs> ต้องสะพาน
อ้าวกระโดดยากอยู่นะ จะเอาเอสว่างั้น
ใช่ ก็พี่บอกเอไว้ขึ้นมาเอาเอสเมื่อกี้
โอเค
ไอ้
ดำน้ำก่อน เอาไม่ไปไหนอะ
ไม่ใช่มันก็อยู่ที่เดิมนั่นแหละ
รอไว้ รอไว้ เยี่ยม เฮ้อ อื้อหือ เหมือนเล่นกันมาแรมปีครับ เข้าขากันสุดๆ
ใช่เหรอ
เย้
เป็นไงล่ะเก่งมากนะเก่งมากนักเป็นไงล่ะ
งงไงเอสเอสปุ๊บโดดเลย
บอกแล้ว อ่า
โอ้โห เลือกไม่ถูกเลย เก็บหมดเลยแล้วกัน
ไม่ดีทั้งคู่
อืม เออ แย่แล้วแย่แล้ว
นี่ไงเก่ง
ไม่ มันก็เลยกดดันไงตัวเดียว ใช่แล้วเกมออกมาหมดแล้ว เจ้าของร้านเกม ดูครับด่านหนึ่งจะผ่านหรือเปล่านะครับ
มันผ่านอยู่แล้วพี่
ขิงซะอย่างดีเลยดูเลย
ใช่ไง
กลับเล่นทวินบีดีกว่า อ่ะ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 
โอ้มันไม่
อันนี้ตัวได้นี่หว่าลืมไป
ไม่ได้รับประทานหรอก ใครเขาตายกันด่านหนึ่งถามหน่อย
ฝีมืออ่ะ เห็นไหมไม่ได้พี่มาช่วยนะไม่ผ่านหรอกเนี่ย
ไม่ต้องการเลย พอเถอะ